Plant based Diet ลดความรุนแรงของโควิดยังไง งานวิจัย บี เอ็ม เจ Journal เก็บข้อมูลจาก หก ประเทศ เกี่ยวกับคนที่ทาน Plant based Diet มีความสัมพันธ์กับการลดความรุนแรงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ข้อเสียของโปรตีนจากเนื้อสัตว์ อันดับหนึ่งจะมีไขมันอิ่มตัวครับ เสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ มีใครทานนมวัวบ้าง ทำไมถึงทำให้ท้องอืดคนเอเชียไม่เหมือนฝั่งตะวันตก เพราะเราไม่มีน้ำย่อยแลคเตสครับ ในนมวัวยังมีโปรตีนเคซีนครับ โปรตีนเคซีนเนี่ยนะครับกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเกิดสิว การเกิดภูมิแพ้ มีความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งบางชนิดด้วยครับ ในการศึกษาประเทศที่ทานนมวัวเยอะๆ ผู้สูงอายุกระดูกพรุนกระดูกหักมากกว่าประเทศที่ดื่มนมวัวน้อย แม้กระทั่งเวย์โปรตีน แต่หลายคนไม่ทราบนะครับว่าเวย์โปรตีนสกัดมาจากนมวัว ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับทั้งน้ำตาลแลคโตสและโปรตีนเคซีน วันนี้หมอขอสรุป ห้า ประโยชน์ของการทานโปรตีนจากพืชครับ ข้อที่หนึ่งครับ ทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ อันที่สองครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ ข้อที่สาม บำรุงสมอง ช่วยในการสร้างสารสื่อประสาท ข้อที่สี่ ช่วยให้พลังงานในร่างกายได้ และข้อที่ห้าครับ ฟื้นฟูร่างกายเรื่องของอาการอ่อนเพลีย ลดเรื่องของ post covid syndrome เราจะเลือกพืชชนิดไหน number one เลยคือ pea protein โปรตีนจากถั่วลันเตา มีโปรตีนค่อนข้างสูง ปราศจากไขมันครับ และที่สำคัญยังมีกลุ่ม branched chain amino acid ที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อครับ โปรตีนอันที่สอง brown rice protein จากข้าวกล้องตัวที่สาม almond protein มีวิตามิน E พวกแคลเซียม สังกะสี ฟอสฟอรัส ซิลิเนียม มี copper มีไนอาซิน มีวิตามินต่างๆ ลดเรื่องของเบาหวาน ลดโรคเลือด โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ช่วยในการเพิ่มไขมันดีหรือ เอช ดี แอล อันที่สี่ อันนี้แถมให้คือพวกเมล็ดฟักทองนะ แล้วก็เมล็ดกัญชง สูตรโปรตีนจากพืชให้คุมน้ำหนักได้ งานวิจัยของดรวอลเตอร์ลองโก้ครับ Fasting Mimicking Diet โปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี โปรแกรมที่จำลองการอดอาหาร มีหลัก ห้า ข้อครับ ข้อที่หนึ่ง จำกัดแคลอรี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ร่างกายต้องการประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ ข้อที่สอง ให้เน้นโปรตีนจากพืช ข้อที่สาม ลดพวกข้าวขาวไปกินข้าวกล้อง ข้อที่สี่ คือทำให้ได้อย่างน้อย ห้า วันติดต่อกัน แล้วทำแบบนี้ให้ได้ สาม เดือนครับจะลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด กระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ ไม่ต้องอดอาหาร ใครที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ฝากช่วยกันแชร์ต่อนะครับ